ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel นะคะ วันนี้ค่ะชีก็ไม่ได้มามือเปล่านะคะ ก็อยากจะมาแนะนำนะคะสปอร์ตบราแบรนด์น้องใหม่ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครเนี่ยที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งโยคะหรือเข้าฟิตเนสนะคะ weight training นะคะ ก็มาฟังกันได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะชีอยากจะมาแนะนำแบรนด์สปอร์ตบราที่ชีใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ตกหลุมรักจริงๆนะคะ ชื่อแบรนด์ของเขาก็คือ sloli นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่จริงๆ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ แต่ถามว่าคุณภาพของเขาดีไหม คือแบบดีมากๆ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูทีละชิ้นนะคะ วันนี้จะเอามาฝากด้วยกันทั้งหมดสปอร์ตบรา4ตัวนะคะ แล้วก็กางเกงออกกำลังกาย 4 ชิ้นนะคะ โอเค ชิ้นแรกมาดูเลยตัวนี้นะคะที่ชี้ใส่อยู่ ตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์ sloli เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ชี้ได้มานะคะ ซึ่งมันน่ารักมากๆเลย คือเขาสามารถใส่กับเสื้อคลุมอะไรต่างๆ matching กับเสื้อยีนหรือว่าเสื้ออะไรก็ได้ เป็นเสื้อลำลองอะไรต่างๆก็ได้นะคะ แล้วมันดูไม่โป๊นะคะ มันจะความยาวคือแบบยาวมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วถ้าหากว่าเรามีกางเกงเอวสูงนะคะ ใส่ขึ้นมาปิดสะดือนิดนึงนะคะ ก็จะดูไม่โป๊เลย แล้วอีกอย่างนะคะ ด้านหลังของเขานะคะเพื่อนๆลองดูนะ นี่ คือชีแบบชอบความที่เขาอะถักลายเส้นแบบ มันไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นอะส่วนตัวแล้วชอบมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่ประทับใจของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือบราของเขานะคะ บราของเขาเนี่ยหนาหนามากเลยนะคะ เราไม่ต้องกังวลเลย อันนี้คือใช้มาหลายเดือนแล้วนะคะ ก็ซักไปเรื่อยๆ มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไร บราคือแบบไม่มีการห่อตัวหรือว่าบรามันไม่ได้บางลงนะคะ คือแบบบราคุณภาพดี เนื้อผ้าเนี่ยยืดหยุ่นดี แล้วก็แบบเรียบลื่น จะว่ายังไงดี มัน <laughs> ก็เป็นเนื้อผ้าสปอร์ตบรานะคะ โอเค คือแบบโอเคมากเลยตัวนี้ อ่ะ มาดูตัวที่2นะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แบบสีน่ารักมากๆเลย มันเป็นสีลายลูกกวาดนะคะ มันอาจจะแบบเปื้อนนิดนึงเพราะว่า เราเพิ่งไปใส่มา <laughs> ตัวนี้ยังไม่ได้ซักนะคะ แล้วจริงๆอ่ะมันจะดูเหมือนตัวใหญ่ใช่ไหม แต่ตัวนี้ชีใส่ไซส์ M นะคะ ของแบรนด์นี้นะคะชีใส่ไซส์ M หมดเลยนะคะ ลายด้านหลังของเขาก็ ถักแบบนี้เหมือนกัน คือแบบมีการถักแบบลูกเล่น น่ารักมากๆเลยค่ะ มันแบบ มันทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อเวลาเราใส่ แล้วตัวนี้นะคะชีก็ชอบใส่กันกับกางเกง เป็นพวก กางเกงออกกำลังกายของเขานะคะ สีชมพู อย่างนี้นะคะ แบบไปตีแบดอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบไปเดินจ็อกกิ้ง อะไรแบบเบาๆนะคะ กางเกงแบบหนามากๆเลย เมื่อกี้เราจบเรื่องบราหรือยัง ชีมีสีชมพูอีกตัวหนึ่ง แต่ texture มันคนละแบบเนื้อผ้านะคะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นแบบแนวพลิ้วหน่อย ผ้าพลิ้วๆนะคะ อันนี้ใส่ไปตีแบดโอเคน่ารักมาก เขาจะมีสายให้ผูกเป็นโบด้วยนะคะ ตรงนี้ สามารถผูกเป็นโบได้แล้วก็กางเกงทุกตัวของเขานะคะมีซับในค่ะถ้าเป็นกางเกงขาสั้นนะคะจะมีซับในอย่างตัวนี้ก็จะเป็นซับในสีเนี่ยค่ะสีของเขาเลยนะคะน่ารักมากๆไม่โป๊เลยค่ะ แล้วก็อันนี้พลิ้วมากชอบนะคะ ตัวนี้ก็มีซับในอยู่ด้านในเหมือนกันนะคะซับในจะเป็นแบบ ไม่ได้รัดมากเท่าไหร่เป็นรัดระดับกลางนะคะแล้วก็เป็นซับในขายาวค่ะเพราะว่าที่เขาทำซับในแบบยาวออกมานะคะเพราะว่าไอตัวขากางเกงตัวนี้ค่ะเวลาเราใส่อะเป้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ คือเป้าเราอยู่ตรงนี้อะแล้วแบบมันจะขาตรงนี้มันจะเฉียงขึ้นนิดนึงมันจะทำให้เห็นซับในนิดนึงอะค่ะคือแบบเดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกันรูปที่ไปถ่ายมานะคะมันก็จะดูแบบขาเราอะสูงขึ้นคือช่วงขาเราอะมันก็จะยาวขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะเซตนี้ มาดูชุดต่อไปนะคะตัวนี้ก็แบบชอบมากเหมือนกัน นี่ เป็นสีเขียวนะคะเป็นเขียวแบบแนวขี้ม้าแต่มันออกแนวพาสเทลนิดๆนะคะ ซึ่งสีเนี้ยมันหายากเหมือนกันนะที่แบบว่าชี้อยากได้สีเนี้ยแต่แบบหาซื้อยากแต่แบรนด์เนี้ยเขาทำออกมาเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้เหมือนกันนะคะคือมันดูแล้วแบบว่ามันดูเป็นคนที่แบบ strong ดีอะ <laughs> เวลาใส่แล้วนะคะส่วนด้านหลังนะก็จะเป็นลายประมาณนี้ถ้าใครชอบแบบโชว์หลังนะคะโชว์แผ่นหลังสวยๆนะตัวเนี้ยทรงเนี้ยโอเคเลยนะคะสวยมากๆก็ตามรูปเลยนะคะชี้ถ่ายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้ดูแล้วนะคือสวยมากแล้วเขามีหลายสีนะคะลองไปดูในเว็บไซต์ได้เลยคือแบบมีหลายสีมากๆทั้งแบบสีแดงสีกุหลาบสีชมพูนะคะสีเขียวสีม่วงแบบน่ารักมากๆเลยสีม่วงแบบพาสเทลยูนิคอร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูเลย <laughs> คือแบบเราก็อยากได้เหมือนกันเดี๋ยวรอรอบหน้า มาดูสปอร์ตบราตัวที่3นะคะจะเป็นตัวนี้นะคะเป็นสีฟ้านะคะซึ่งส่วนใหญ่เวลาชีซื้อสปอร์ตบราหรือว่าเลือกสปอร์ตบรามาใช้เนี่ยก็จะพยายามเอาสีที่แบบไม่ค่อยซ้ำกันนะคะคืออยากได้แบบหลายๆสีนะแบบสีไหนที่เรายังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะมันก็จะดูโทนที่แบบว่า ดูสุภาพนิดนึงนะคะเวลาเราไปฟิตเนสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวบรานะคะหนามากๆเลยแล้วก็ดูทรงเหมือนจะใหญ่ใช่ไหมคะแต่เราใส่ได้พอดีเราใส่ไซส์ M นะคะแล้วก็ ขอบตรงฐานหน้าอกนะคะตรงนี้ยาวยาวอยู่นะคะบังลงมาก็เลยทำให้ดูไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ด้านหลังจะเป็นแบบสายไขว้แบบนี้นะคะไขว้กันแบบนี้คือสวยมากอันนี้เนื้อผ้าก็หนาดีหนามากเลยนะคะเนี่ย ตอนแรกเรานึกว่าผ้าแบบนี้มันจะโอเคหรือเปล่าแต่แบบผ้ามันหนามากๆเลยค่ะเนื้อผ้าแบบดีมาก เนี่ย การตัดเย็บอะไรของเขาก็โอเคไม่มีแบบได้หลุดลุ่ยอะไรมาไม่มีเลยนะคะมาดูกางเกงตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบชอบมากๆแล้วก็ใส่บ่อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือแบบมันน่ารักมากเพราะว่าอะไรคืออย่างที่ชี้บอกนะคะเวลาขากางเกงมันขากางเกงมันเฉียงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วขากางเกงอยู่ใกล้ๆกับเป้าตัวเองนะคะมันจะทำให้เราขาดูเรียวมากๆเลยแล้วส่วนใหญ่แบรนด์อื่นๆนะคะเขาก็มักจะทำเป็นแบบทรงกระบอกมั่งแบบทรงตรงๆตัด ตัดแบบเนี้ยมันก็แบบดูแปลกๆอะแต่พอเราได้มาลองใส่แบรนด์นี้นะคะเขาทำกางเกงแบบเรานึกภาพกางเกงนักมวยออกไหมแต่กางเกงนักมวยมันไม่ได้แบบมีสีอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ตัวนี้ชีก็ชอบนะคะเพราะว่ามันเป็นสีเข้มสีดำอะไรเงี้ยเราสามารถใส่เป็นกางเกงลำลองเวลาเราไปเที่ยวไปทะเลไปอะไรอย่างงี้ได้ก็เลยชอบมากๆเลยนะคะใส่แบบใส่สบายอะไรเงี้ยมีซับในด้วยคือทุกตัวอย่างที่บอกนะคะก็จะมีซับในนี่ซับในของเขามันจะแบบไม่ได้รัดมากจนเกินไปถือเป็นแบบซับในที่ทำให้ไม่โป๊นะคะนอกจากนี้ก็จะมีซิปด้วยนะคะนี่แต่งซิปมาให้ด้วยนะคะตัวนี้ส่วนกางเกงตัวสุดท้ายที่อยากจะเอามาแนะนำนะคะเดี๋ยวจะหาว่าชีมีแต่กางเกงขาสั้นนะคือชีก็มีกางเกงขายาวของเขาด้วยเหมือนกันก็ลองเอามาดูนะว่ากางเกงขายาวของเขาจะเป็นยังไงนะคะก็ตัวนี้ก็เลือกมา เป็นกางเกงรัดนะคะหรือคล้ายๆกับเลกกิ้งยาวนะแต่หนานะคะหนากว่าเลกกิ้งทั่วไปเป็นกางเกงใส่เข้าฟิตเนสค่ะชีเลือกเอาลายแบบ มันดูเซ็กซี่นิดนึง <laughs> ก็จะมีแบบเขาบุตาข่ายด้านข้างเพื่อระบายอากาศระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มี ตรงนี้ค่ะก็มีบุตาข่ายตรงนี้ด้วยถามว่า กางเกงรัดเป็นยังไงบ้างถือว่ารัดโอเคนะคะรัดได้พอดีแต่ไม่ได้รัดมากจนเหมือนแบบกางเกงรัดกล้ามเนื้อแบบนั้นไม่ใช่นะคะคนละแบบ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงฟิตเนสนะคะถามว่าคุณภาพโอเคไหมโอเคใช้ได้นะคะแล้วก็ พอซักไปแล้วก็ไม่ได้ย้วยนะคะแล้วก็ดูไม่โป๊ด้วยนะคะเวลาใส่คือชีรู้สึกว่าบางทีเวลาเราใส่กางเกงรัดนะคะหรือว่ากางเกงเลกกิ้งเนี่ยเราจะกลัวว่าเป้าเรามันจะไม่สวยอะแต่อันนี้มันหนานะคะตรงเป้าก็ทำหนาคือปกติเราจะแบบว่า concern เรื่องแบบกางเกงรัดที่มันแบบเห็นเป้าอะคือแบบผู้หญิงก็จะกลัวตรงนั้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยชีใส่แล้วมันดูไม่แปลก <laughs> จะเรียกว่าอะไรคะใส่แล้วดูโอเค <laughs> เลยประมาณนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำนะแล้วก็ทุกตัวก็จะเห็นอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีโลโก้ของเขาติดประมาณนี้เลยเนี่ยค่ะก็เป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะคะ โอเค ก็ รีวิวของเราก็มีประมาณนี้นะคะ ถามว่าราคานะคะ ราคาเป็นยังไงอยู่ในเรทประมาณไหนนะคะ ราคาปกตินะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 800 900 1,000 1,200 1,500 1,700 ก็เป็นราคาทั่วไปนะคะของสปอร์ตบราซึ่งถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ได้บราที่แบบว่า ไม่ซ้ำใคร ไม่ได้เหมือนของตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมีความเขาแบบขายไอเดียในการออกแบบอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ จะเห็นว่าสายบราด้านหลังของเขาที่คือแบบสวยมาก ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะคะ แล้วช่วงลดราคาวันนั้นเจอนะ มีราคาหลักแบบ300 400 คือคุณต้องแบบเข้าไปเช็คอะ่ะ เขาจะมีลดราคาตลอด แล้วก็มีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็อยากจะฝากแบรนด์นี้ไว้เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่รักการออกกำลังกาย ซึ่งกำลังคิดๆอยู่นะว่าจะใส่อะไรไปออกกำลังกายจะได้ดูแบบไม่โป๊หรือว่าอยากให้ดูแบบสะดุดตาหรือว่าไม่อยากให้ซ้ำใครอะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของแบรนด์นี้นะคะ การสั่งซื้อก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็จับจับจับเลือกเลือกใส่รถเข็นนะคะ แล้วก็เขาก็คำนวณเงิน หลังจากนั้นก็โอนเงินเข้าไปจบนะคะ ก็ลองเข้าไปดูค่ะ ก็แล้วจะชอบแบบชีนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็แบบมีเพื่อนซื้อตามหลายคนมาก <laughs> เพราะเราแบบชอบใส่แล้วถ่ายลงใน IG นะคะ ลองเข้าไปดูใน IG ของชีได้ค่ะ เผื่อแบบว่าจะเห็นว่าเรารีวิวนะ แต่ละตัวอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะคะ และถ้าว่าใครนะคะมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถทิ้งไว้ที่ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย